สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องซายลี่ ซาแนลครับผม มื้อนี้ก็กินอีกแล้วครับบ่มีหยังกินอย่างเดียวครับช่องนี้ พบกับเมนูเมี่ยงหอยแครงครับมื้อนี้ เมี่ยงหอยแครงพี่น้อง ผักหลายๆผักสดๆข้าวปุ้นเมี่ยงใส่กันคำใหญ่ๆแซ่บๆนัวๆว่าแล้วก็ยาวกันโลด อันดับแรกนะครับ นี่ ข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นใส่เข้าไป หอย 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 หอยแครงหน่วยใหญ่ๆเพีย ฉ่ำๆพี่น้อง ฉ่ำๆไปเลย ใส่จัก 2-3 หน่วย แล้วแต่ผู้มักนะครับ สดๆยั่วๆ บาดนี้กะ ใส่ผักเข้าไปเฮา ตักน้ำจิ้มใส่พี่น้อง พี่น้ำจิ้มก็ตำเองแซ่บๆยั่วๆ ใส่น้ำจิ้มเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันรสชาตินัวใส่ปลาทูเข้าไปด้วย ปลาทูมันๆนะครับ ใส่เนื้อมันพี่น้อง แล้วกะ เพียคำหนึ่ง เห็นบ่เพีย ยั่วๆพี่น้อง โอ้โห แซ่บ สุดยอด หอยหวานขนาดพี่น้อง หอยหวานหวานสดครับ โห แซ่บคัก ปลาทูระวังก้างเด้อ คำใหญ่ๆโตๆไปเลย <coughs> โอ้ย หอยฟง มากินข้าว กิน เมี่ยงหอยแครงนำกันเด้อพี่น้อง พุ้นนะ สดคัก กำลังหวานเลยลวกส่ำเนี่ย ลวกเคิ่งหลายบ่แซ่บ มันสิ โอ้ย หน่วยนี่เน่าพี่น้อง หอยเน่า หอยเน่า ต้องจังซี่ ใส่ผักเข้าไป น้ำจิ้ม ยั่วๆพี่น้อง สุดยอดหวานคักแซ่บคัก หอยสดมาก หอยโล200พี่น้องซื้อมาแต่แมคโครแต่ว่าบอกถึงความสดความ ใหญ่สุดยอด ไปหาซื้อน้ำตลาดไปศูนย์ อันนี้ใหญ่ๆน่ะเอากองไว้ทั้งหนาดีครับ วันนั้นเฮาซื้อไหมเอาใส่ถุงไหไม่ตีหน่วยน้อยๆ5 ขวบ บอกน้ำแม่ค่ะ หัวดีครับ ซื้อน้ำห่างพี่น้อง แพงในจักหน่อยแต่ว่า รับรองว่าบ่ผิดหวัง สดคือกัน เปียกเนื้อใหญ่ๆเนื้อใหญ่ๆยั่วๆ สิอยากน้ำแกเนี่ยกินหอยแครง มาเด้อมาเด้อ เน่าหน่วยบางหันเน่า โอ้ยหน่วยนี่ก็เน่าอีกแล้วบางหันมองว่าบ่ผิดหวังอยู่มันเน่าหลายแท้ มา ใส่น้ำจิ้มโรยเข้าไป ใส่น้ำจิ้มเข้าไป ผักใส่เข้าไปครับพี่น้อง เพียเพียเพียเจ้าเห็นบ่เพีย ข่อยใส่ข้าวปุ้นถึงยังวะโอ้ข่อยบ่ทันใส่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นใส่ไปก่อน เข้าไปมันกด โอ้ แซ่บไปดีพี่น้อง ไปซื้อผักกับบ่มีผักอัน กาดหอม เบิร์ด แล้วแต่ผักกาดขาวมา แซ่บเพื่อน ปลาทูก็ซื้อทอดเองพี่น้องมันๆยั่วๆแต่ว่าก็ระวังก้างเด้อ ข้าวปุ้นใส่เข้าไป ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเที่ยงมาเด้อกินข้าว กินเมี่ยงหอยนำกันเด้อตัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะพี่น้อง สด เลือดซิบๆเลย คันลวกสุกแห้งหลายก็บ่แซ่บมัน บ่หวาน หอยนี่ถ้าสิให้หวานเด้อพี่น้องแนะนำ ตอนลวกอะ ใส่อัน หยังก่อเขาเอิ้น ใส่น้ำส้มสายชูหรือบ่กะ บ้านบ่ได้หาบ่ได้ก็ใส่บักนาวเอา ลวก ตั้งน้ำเดือดๆแล้วก็หอยลงโลด จักคันสิเอาสุกประมาณแบบเลือดซิบๆแบบนี้ประมาณสัก30วิหรือ45วิประมาณนี้แล้วแต่ไฟ ลวกแล้วแล้วก็เอานอกน้ำเย็นพี่น้องนอกน้ำเย็น รับรองว่าหอยหวานหอยกรอบ แซ่บ จังซี่เนี่ย คำใหญ่ๆไปเลย แซ่บคักแซ่บคัก โต๊ะกับโต๊ะกระจกพี่น้อง ตกซะเนี่ยก็ดังเป้งเป้งเป้ง ปลาทูครับปลาทู ปลาทูอยู่ทะเล หอย มันก็จะแกะเบิ่ง โอ้ยเน่าอีกละ5 ขวบ เมื่อนี้ก็เน่าพี่น้อง ลมมือแล้วกินหึ่งๆนี่เน่าโลดตัว เนื้อนี่สด เน่าหลายคักแต่ว่าเนี่ยเอาไปล้างนี่กินหึ่งๆอยู่ไหม หอยเน่า เนื้อนี่ก็ นานเน่าอีกแล้ว สามหน่วยเน่าหน่วยหนึ่ง คนละอุกอังเอา หน่วยนี่สิเน่าอีกบ่ เออหน่วยนี้บ่เน่า มา น้ำจิ้ม แซ่บๆนัวๆ วันหยุดบ่มีหยังพี่น้องคือหาแต่แนวกิน เดี๋ยว ล้มแคบล้มปากข่อยบ่นอน เกือบบ่ล้มปาก ก็มันเลยพด เกือบมันออกชาติเก่า เสียดายบ่มี ผักกาดหอมผักสลัดแม่พี่น้อง คันได้ผักสลัดนี่สิสุดยอด โอ้หลงใส่หอย กินหอยน้ำกรดได้บ่ฮะได้กันเนาะ คักบ่บัด หอยยั่วๆจ้า หวานพี่น้องหวานหวาน กำลังดีเลยซ้ำเนี่ย ลวกสุก ลวกสุกมันบ่หวานต่อ โอ้โห สุดยอดสุดยอด มาเด้อมาเด้อ กินเมี่ยงกันเด้อพี่น้อง ผู้ลางคนขันบ่มักข้าวปุ้นใส่ อันเส้นหมี่ก็แซ่บเด้อเส้นหมี่ นี่กับเส้นหมี่ก็แซ่บเพื่อน อุ๊ยเชี่ย หอยฟง เน่าพี่น้อง เฮ้ย หอยเน่าหอยเน่าครับหอยเน่า เน่าอีกแล้วพี่น้อง บางหันพบแต่ย่องว่าหอยหอยหน่วยใหญ่หอยบ่ นี่ผัดแม่นมีแต่หอยเน่า อันนี้ก็เน่า โอ้ตายแล้วซื้อแต่หอยเน่าตัวนี้ เน่าอีกแล้วพี่น้อง โลละ200ข่อย เน่าเครื่องนึงบ่เน่าเครื่องนึงตัวเนี้ย บ่ได้เลือกแล้วเนาะเขาก็กองไว้ตักเอาตักเอาโลดแล้ว ก็ว่ามันสิดีแล้วเนาะแนวขึ้นหาง นั่น เน่าอีกแล้ว โอ้ย สามหน่วยเน่าหน่วยหนึ่ง ได้เงินข่อยเธอเดียวเท่านั้นแมคโครหอยแครงเนี่ย รอบก้อนนั่นซื้ออยู่ บิ๊กซี่อ่ะ บ่มีหน่วยเน่า สด แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปแมคโคร ได้ของมาว่าซั่น มายั่วๆ มุมลึดโหลดพี่น้องคำยังไงมุมลึดโหลด หน่วยใหญ่ๆเบิ่งเด้อหน่วยนี้สิเน่าบ่ พวกอืดเชื่อแกะยากๆแบบนี้บ่เป็นตาเน่าเนาะ เพีย สวยงามไม่เน่าครับผม หน่วยนี้ไม่เน่านะพี่น้อง หน่วยนี้สวยงามไม่เน่า หน่วยนี้ก็บ่เน่าพี่น้อง แดงจริงครึ่ง กินหอยแครงกับรุ่นว่ามันรุ่นเลข หน่วยใดเน่าหน่วยใดบ่เน่า <laughs> โอ้ย มาพี่น้อง น้ำจิ้มก็เด็ดขนาด เดี๋ยวน้ำจิ้มข่อย ซีฟู้ด เฮ็ดเองตำเองเฮ็ดเองทุกอย่าง แซ่บทุกอย่าง การันตีโดยเซฟลี่ แซ่บครับพี่น้อง กินผักหอมห่วย ปลาทูก็ใส่ตะกร้าแล้ว เอาล่ะพี่น้อง รู้สึกซีมแล้ว ข้าแขวข่อยกับผักกินผักยามใดข้าแขวยามนั้น เอาเป็นว่าคลิปนี้เฮากะ ทำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าครับผม จังไดกะ ฝากติดตามช่องซายลี่ ซาแนลในเด้อเป็นกำลังใจให้กันแน่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe กดกระดิ่งให้กัน ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เอาไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม